เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับไททันนะครับไททันหัวเดียวครับเป็นกระจกมือหมุนนะครับนี่ครับเป็นกระจกมือหมุนนะครับติดตั้งระบบเซ็นทรัลล็อกขึ้นมาใหม่ครับ2บานเลยครับสองฝั่งพร้อมใส่ปุ่มพุทธสตาร์ครับเป็นระบบคีย์เลสครับแล้วก็ติดตั้งไฟสปอร์ตไลท์แต่ทำเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ในระบบคีดเลยนะครับเดินห่างรถมันก็จะล็อกนะครับล็อกไปแล้วนะครับสตาร์ท้วยรีโมทครับ ต้องรอเสียงไซเรนมาเตือนสองครั้งนะครับถึงจะดับเครื่องได้ร้องแล้วครับดับเครื่องได้ครับเป็นระบบทีดเลยครับเดินเข้าใกล้รถก็จะปลดล็อกให้นะครับปลดล็อกนะครับ กวปุ่มปุ s t สตาร์นะครับกดครั้งแรกจะเป็น AC นะครับไฟวงแหวนจะกระพริบครับครั้งที่2ครับไฟอ่อนขึ้นนะครับอันนี้คือเราไม่สตาร์ทเครื่องนะครับกดครั้งที่3ดับครับถ้าเราจะสตาร์ทต้องเหยียบเบรกครับเหยียบเบรกไฟปุ่มปุ่ s สตาร์ก็จะขึ้นมาครับกดแช่ครั้งเดียวครับเครื่องติดขึ้นมาแล้วครับถ้าดับเครื่องก็เหยียบเบรก กดดับครับแค่นี้ครับ